สวัสดีปีใหม่ หลานๆทุกคน คลิปนี้ลูกชายก๋ง ก็พาไปตลาดน้ำ หัวตะเข้ ก็อยู่ในกทมนี่เองแหละ แถวแถวอะไรลาดกระบัง นี่เองนะ ก็ไปดูบรรยากาศเก่าๆ เมื่อสักร้อยปีมานี่เอง ตามก๋งมา อ่านี่คือตลาดน้ำ หัวตะเข้อ่า อ่า ก็อยู่ในละแวกกรุงเทพเนี่ยอยู่แถวลาดกระบัง อ่าก็ ก๋งก็มาย้อนยุค ดู บรรยากาศเก่าๆอ่ะ ตลาดย่านค้าก็ ย้อนยุคไปสมัยก๋งยังเป็นวัยรุ่น อายุสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอย่างนี้แหละ อ่าก็ อันนี้เป็นสะพานเดินขึ้นมา อ่า นั่นก็เป็น สุดคลอง มันก็หลายคลองนะ อ่า แล้วก็มาทางนี้เห็นไหม โอ้โหบ้านเรือนนี้ สมัยก๋งหนุ่มๆเลยแหละ <laughs> โอเค ก๋งก็จะเดินลงไปละ ตอนนี้ก๋งก็พาหลานๆย้อนยุคไป สักร้อยปีก่อน ก๋วยเตี๋ยวโรงกลึง อ่าข้างซ้ายเนี่ยก็จะเป็นโรงกลึง <laughs> โอ้โห โรงกลึงนะเนี่ยนะ แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้งานหรือเปล่า ส่วนด้านขวา ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะ เห็นไหมมีป้ายก๋วยเตี๋ยวโรงกลึงนะ อ๋อ
เขาเสิร์ฟมาให้อะค่ะ
นี่คือบรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวโรงกลึง อ่าและนี่ก็คืออีกมุมหนึ่ง ของตลาดน้ำหัวตะเข้ อ่ะอันนี้ก็เป็นสะพาน อ่ะ ตรงนั้นก็เป็นร้านอาหาร คนก็มานั่งกินกัน นะ อ่ะผมก็จะแพนขึ้นไป เดินขึ้นบันไดไป นี่แหละ ถ้าจะบอกว่า ยุคไหนเนี่ย ก็คง ยุคแม่ก๋งมั้ง <laughs> ยุคพ่อแม่ก๋งเป็นหนุ่มเป็นสาว <laughs> คงไม่ใช่ยุคเราหรอก นี่ก็ลูกชายเป็นคนพามา นี่บ้านหลังนี้ก็โอ้โห อายุร่วมร้อยปีมั้งนี่นะ ดูไป อืม มันก็จะมีแต่เฉพาะ ตรงนี้แหละ นะ กับทางนี้อีกหน่อยนึง แต่ว่าเขาอนุรักษ์ไว้ตรงนี้ ตรงนี้คือส่วนที่อนุรักษ์ไว้ เดี๋ยว เราลงไปดูข้างล่าง ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนศึกษาพัฒนา อันนี้เป็นประตูทางเข้าของโรงเรียน เราก็คงชมได้แต่ประตูทางเข้า เพราะว่า วันนี้เขาก็ปิดนะ เขาไม่ได้เปิด โรงเรียนนี้ก็น่าจะมีมา เอ่อ ก็ไม่รู้ <laughs> ร้อยปีหรือเปล่าไม่รู้ โอเค คงเริ่มที่กาสิง อันนี้เป็นเบียร์สิง อันนี้น่าจะเป็น ไอ้ตาเก่าๆ ผมถ่ายอยู่ใน ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ซึ่ง ร้านกาแฟนี้สุดหรูเลย ถ้า คิดว่าเป็นสมัย สักร้อยปีก่อนนี้ ก็น่าจะ สุดหรูในสมัยนั้นน่ะ อืม ก็คือเข้ามากินบรรยากาศในร้าน เนี่ย เข้ามานี่ เค้กชิ้นหนึ่งเล็กๆ ร้อยสิบเก้าบาท <laughs> ยังไงก็ขอถ่ายให้มันสะใจหน่อย เสียแพงขนาดนี้ อันนี้ป้ายโฆษณาอะไรก็ไม่รู้ ก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำ สัญลักษณ์นี้ขึ้นมาเพื่ออะไร ฝาบ้านไม้ก็ยัง เก่ามากนะ แต่โทษที อันนี้จานโบราณนะ แต่ว่าเค้กนี่โอ้โห สมัยใหม่ แพงมาก <laughs> อ่า ไอ้ขึ้นไปข้างบนเราก็ไม่รู้ว่า เขามีไว้ทำไม แต่มันอยู่บน เคาน์เตอร์ที่เขา อะไร เคาน์เตอร์ร้านกาแฟ ส่วนข้างบนนั้นก็น่าจะเป็น บ้าน ที่อยู่อาศัยของเจ้าของบ้านหรือเปล่า ถ้าเป็นในสมัยโบราณก็น่าจะใช่ อ๋อมีบ้านอยู่ตรงนั้นมีชั้นล่างเป็นลานกว้าง แล้วด้านหน้าเขาก็ เปิดเป็นร้านกาแฟ โอ้ ถ้าพูดถึงสมัยนั้นก็หรูมากๆ หรูมากเลยภาษาลาวก็หรูเติบ <laughs> หรูเติบ โอเคเราจบที่ร้านกาแฟ อ่า อันนี้ กงกำลังถ่าย เมนูสุดหรู เค้ก
ชิ้นละร้อยสิบเก้าบาท
ชิ้นนี้ ไม่ได้ชิ้นใหญ่นะชิ้นเล็กๆนี่ ร้อยสิบเก้าบาทครับ แต่กงไม่กินนะ ลูกชายเป็นคนกิน <laughs> กงอิ่มอยู่ <laughs> แล้วก็ไม่ชอบของหวานด้วย โอเค เท่านี้แหละ อ่า นี่ที่นั่งนะนี่นี่แหละเขาละคนกิน <laughs> อ่าอันนี้ก็เป็นครัว ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร นะ แต่มันคือครัวสมัยโบราณ อันนี้ก็น่าจะเป็นตู้ เก็บอาหาร อะไรทำนองนี้ นี่กงก็ถือวิสาสะ ขออนุญาตเขาเข้ามาชม อันนี้จะอยู่หลังร้านกาแฟนะ ป้ายโฆษณานี้ก็โอ้โหเก่ามากเลย อะไร แบ็คอะไร อ่านไม่ออก ภาษาฝรั่งเศส โอ้อันนี้ป้ายเหมาเจ๋อตุงหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ นี่ของเก่าทั้งนั้นเลย บ้านหลังนี้ก็ เก่า ดูสิ อันนี้เป็น เอ่อ เอาเครื่องปริ้นเหรอ <laughs> อันนี้ของใหม่ แต่ก็เก่าละ อันนี้ก็ อันนี้ก็เก่านะเนี่ย ป้ายโฆษณาอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ อันนี้ก็ภาพเขียน โอ้ภาพเขียนภาพนี้ ดูเหมือนภาพสามมิติเลย โอ้คนวาดนี่สุดยอดเลย อ่าอันนี้ก็คือบรรยากาศหลังร้าน อ่าโชว์จบที่ภาพเขียน อ่าและนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง ในร้านกาแฟ ก็ไม่รู้ว่า สมัยก่อนนี้เขา ใช้ทำอะไร ตู้หลังนี้ น่าจะมีประดับเพชร นินจินดาอาจจะขายได้หรือเปล่า อ่าผมก็เกิดไม่ทันเนาะ ก็มันไม่เข้าใจ เราจะถามเจ้าของร้านหรือ เขาก็บอกว่าเขาไม่ใช่เจ้าของร้านเขาเป็นลูกจ้าง ก็ถ่ายๆไว้ให้ ดูใครรู้ก็คอมเมนต์บอกป๋าด้วยแล้วกัน ไอ้บอกกงด้วยแล้วกันโอเค อันนี้ก็เป็นภายในบ้านหลังหนึ่ง เอ่อซึ่งเขาก็ไม่ให้เราเข้า เพราะกำลังรีโนเวทใหม่อยู่ เราก็ถ่ายได้เฉพาะ แค่นี้แหละ โอ้โหมีของโบราณ เยอะแยะเลย อื้อหือ แม้แต่จักรยานคันนี้ก็ค่อนข้างโบราณ แล้วก็มีพระบรมฉายาลักษณ์ ของนายหลวงรอเก้านะ บ้านหลังนี้ถือว่าโอโถมาก หลังใหญ่ อ่าดูข้างใน มันถ่ายไม่ได้ มันถ่ายได้แค่นี้ <laughs> เออ นะ โอเค ก็ เท่านี้แหละลองขยายดิ โอ้นี่คือภายใน นะเขาเรียกว่า โรง เอ่อ อะไร โรงรหัสหรืออะไร ก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร โอเค จบที่ พระบรมฉายาลักษณ์ อ่า อ่า กงมาถ่าย เจอตัวเนี้ย เราจะเรียกว่าอะไร ตัวเงินตัวทองเรียกชื่อเพราะๆหน่อย อ้าวมัน ว่ายผ่านไปแล้ว จบอ่า กงก็ว่าจะจบแล้วแต่ว่า เห็นคำคำนี้มาอิ่ม อ่าสำหรับ ร้านอาหาร คือหน้าร้านอาหารอะนะ แต่ร้านนี้เขาปิดแล้วมั้ง แต่มาสะดุดตรงคำว่า มาอิ่ม <laughs> คนสำนวนสมัยนั้นสมัยเราไม่ได้พูดอย่างนี้ละมั้ง โอเค อ่าก่อนจาก ผมก็จะถ่ายนี่ เรือขนสินค้า อ่า ก่อนจะบายบาย คลอง คลองตะเข้ ตลาดเก่าหัวตะเข้ อ่ะ ก็แพน มาทางนี้ อันนี้คือฝั่ง ฝั่งของ ตลาดเก่าหัวตะเข้ มันอยู่ใน ในน้ำเลยนะเนี่ย นะ สร้างบ้านกลางน้ำอ่ะ เห็นไหม เออ เป็นบ้านกลางน้ำ เป็นตลาดกลางน้ำว่างั้นดีกว่า อืม โอเค bye bye ตลาดเก่า และแล้ว ก็จบไปแล้ว สำหรับคลิป ตลาดน้ำ ตลาดเก่าหัวตะเข้ หอมปากหอมคอ ก็ Happy New Year สองศูนย์สองสอง นะหลานๆทุกคนหลานๆทุกๆคนนะ ขอให้พระเจ้าอวยพร หลานๆทุกคนสุขสมหวัง ในสิ่งที่คาดหวังไว้ ด้วยความมุมานะ จงสนุกกับการเดินทาง ไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ บาย